สุดยอดการเติบโตของหุ้น EGCO จากยักษ์ย้ายหลับสู่ม้าศึกในเวทีสหรัฐอเมริกา หุ้น EGCO พุ่งพรวดพราดในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะในวันพฤหัสบดีที่ 9 ตุลาคม 2568 ที่ราคาหุ้นและมูลค่าการซื้อขายปั่นป่วนพุ่งไปถึง 8.80% หรือ 11 บาท ปิดตลาดที่ 135.50 บาท ด้วยมูลค่าการซื้อขายที่เกิน 1,370 ล้านบาท แต่เหตุผลในการเติบโตอย่างรวดเร็วนี้คืออะไร บางคนคิดว่าเป็นเพราะนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่เพิ่งประกาศ ซึ่งจะเร่งขับเคลื่อนนโยบายพลังงานให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลในด้านต่างๆ แต่นี่อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเหตุผลเท่านั้น แล้วส่วนอื่นอยู่ที่ไหน มีข้อมูลที่น่าสนใจที่บ่งชี้ว่า EGCO ยังมีปัจจัยเชิงบวกที่ซ่อนอยู่การปรับเพิ่มอัตราค่าไฟในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดที่ EGCO มีการลงทุนไว้กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจาก 29 เหรียญสหรัฐต่อเมกะวัตต์วันเป็น 270 เหรียญสหรัฐต่อเมกะวัตต์วันในช่วงครึ่งปีหลัง 2568 ถึงครึ่งปีแรก 2569 และคาดว่าจะเพิ่มต่อไปอีก ซึ่งเป็นโอกาสทองของผู้ประกอบการไฟฟ้าที่ต้องเร่งขยายกำลังการผลิต EGCO ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการไฟฟ้าของไทยที่ลงทุนในสหรัฐอเมริการวมถึงลงทุนในโรงไฟฟ้าโคเจเนเรล Linden Cogen และบริษัท Apex ที่พัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนในสหรัฐกำลังผลิตรวมกว่า 1,300 เมกะวัตต์ และนี่ยังไม่หยุดที่นี่ EGCO ยังเพิ่มสัดส่วนลงทุนในโรงไฟฟ้า Linden Cogen อีก 10% ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้และกำไรอย่างมาก และเพิ่มอำนาจในการตัดสินใจในการดำเนินงานทำให้การบริหารต้นทุนในด้านต่างๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้น นักวิเคราะห์ก็ประเมินว่าการเพิ่มสัดส่วนลงทุนนี้จะช่วยเพิ่มกำไรในปีนี้และปีหน้าได้มาก จากที่เห็นงบประมาณในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2568 ที่มีรายได้รวมเกิน 20,000 ล้านบาท และกำไรสุทธิมากกว่า 5,000 ล้านบาท และนี่คือเหตุผลที่ทำให้หุ้น EGCO ดีดดิ้นขึ้นไปสู่ฟากสูงในวันที่ 15 ตุลาคม 2568 ราคาหุ้นเพิ่มขึ้น 0.73% ปิดตลาดที่ 137.50 บาท จากราคาที่เคยอยู่ที่ 114,116 บาทเท่านั้น การเติบโตของหุ้น EGCO ในช่วงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และน่าอิจฉามีใครเห็นด้วยว่าเป็นการเติบโตที่น่าติดตามไหม หรือมีความเห็นอย่างอื่น อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น